คือมีการยกของแถมน้องอามแต่พูดตรงๆนะแม่ตั๊กอย่าโกรธกันเลย
อืม
ไอ้ถ้วยชามเนี่ย มันดูตลกจริง
ไม่ไปเคลียร์ตั้งแต่ก่อนจะมาออกโหนกระแสอะ
ๆอืม
เหมือนเวทีนี้เขาต้องมาพิสูจน์กันแล้วใช่ไหมว่าเฮ้ยตกลงคุณขายทองปลอมหรือเปล่าไม่ใช่ว่าเวทีจะมาแบบเกี้ยเสียกัน
อ่า ทีนี้ไปที่เปิดใจหน่อยได้ไหมน้องอาม
ครับ
คือแม่ตั๊กกรกนกเนี่ยกับคุณเบียร์ก็ออกมาเปิดใจหลังจบรายการโหนกระแส
ครับ
ทราบว่ามีเสียน้ำตากันด้วย
อืมคือหลังจากจบโหนกระแสเนี่ยนะครับก็ลงมานะจนโซเชียลเนี่ยก็แซวบอกนี่แม่ตั๊กคนที่นั่งในโหนกระแสหรือเปล่า
อืม <laughs>
เพราะว่าแม่ตั๊กพูดเลยครับพูดไม่หยุดเลยให้สัมภาษณ์นะเหมือนในรายการนี้ถ้าใครไปสังเกตนะ
อืม
ผมก็ช่างสังเกตด้วยสิ
อืม
สามีก็จะคอยสะกิด
อ่า
สะกิดเหมือนไม่ให้พูดนะแล้วลงมาจากช่องสามเนี่ยก็ให้สัมภาษณ์กับสื่ออีก
อืม
นะหลังจากเจรจากับผู้เสียหายในรายการเนี่ยพิสูจน์น้ำหนักทองเปอร์เซ็นต์ทองแบบสดๆอะไรกันไป
อืม
คุณเบียร์เนี่ยนะครับคือสามีของแม่ตั๊กเนี่ยหลั่งน้ำตากลางวงสัมภาษณ์ เมื่อพูดถึงกระแสดราม่าที่เกิดขึ้นนะครับเพราะว่าลูกน้อยเนี่ยถามว่าพ่อกับแม่เนี่ย เปิดร้านทองปลอมเหรอ
อืม
เออเด็กอายุเท่านี้เนี่ยมาถามพ่อแม่ตัวเองว่าเป็นคนโกงหรือเปล่า
อ่า
สิ่งเหล่านี้เนี่ยเขาบอกว่ามันกระทบต่อจิตใจตนเองและภรรยาที่สุด และที่ออกมาเคลียร์ทุกอย่างในวันนี้เนี่ยส่วนหนึ่งเพื่อจะพิสูจน์ความจริงให้ลูกเห็น
อืม
ว่าพ่อกับแม่ไม่เคยคิดโกงใคร ในส่วนของคุณตั๊กมีการพูดถึงประเด็นที่มีคนไปไลฟ์สดหน้าร้านไปโพสต์ว่าเป็นร้านขายทองปลอมอะไรต่างๆ ที่ทำให้เกิดความเสียหาย อย่าลืมว่ามันมีผลทางกฎหมาย ใครที่ทำให้เกิดความเสียหายอาจจะต้องพิจารณาดำเนินคดีเพื่อปกป้องสิทธิ์ของตัวเองในวันนี้จะต้องเดินหน้าต่อไป
อืม อืม
อะไรที่เสียไปแล้วก็ถือว่าเสียไปแต่ยืนยันว่าจะมีการขายของต่อไปอ่ะ
อืม
ไปฟังครับ
แม้ตั๊กไม่ขายสินค้าสักระยะหนึ่งแล้วกลับอยู่บ้านเลี้ยงน้องเลี้ยงลูกแล้วอยู่กับป่าเบียอะไรเงี้ยตั๊กไม่ได้มีความเดือดร้อนใดๆแต่ที่ตั๊กทำงานเพราะตั๊กมีลูกน้องแต่ถามว่าระหว่างนี้ถ้าตั๊กไม่ไลฟ์เคลียร์ตัวเองให้เสร็จลูกน้องเราก็รับผิดชอบได้เรารับผิดชอบชีวิตคนอยู่แล้วโดยปกติและเรายังจะรับผิดชอบชีวิตลูกน้องของเราปกติและร้านเรายังเปิดออมทองผ่อนทองปกติ
เห็นว่าตอนนี้ได้รับผลกระทบไปถึงลูกสาว
ใช่ค่ะตอนนี้นะคะ
ใช่ครับ คือตรงนี้คือผมพูดตรงๆนะ ผมอะ โคตร คือคนที่ทำลายความรู้สึกผมได้เยอะที่สุดคือคุณสตางค์ ที่ทำให้ลูกสาวผมมีพ่อที่เปิดร้านทองปลอม ลูกผมมาบอกว่าป๊าป๊า เพื่อนบอกว่าป๊าป๊าเปิดร้านทองปลอมเหรอ
โอ้แม่หน้าแม่เขาโดนแขวนไง
พี่เข้าใจปะว่าเรื่องมัน feel ไหนวะแล้ว เด็กแค่อายุแปดขวบอะแล้วโดนล้อแล้วอะนี่ขนาดนี้ไปถึงไหนอะ นี่การว่าการที่รู้จริงไม่จริงมันก็มีผลแต่ไม่ใช่ไปตัดเอาไปตัดลงเป็นสนุกปาก มันเป็นผลกระทบมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนเด็กมันถูกปลูกฝังตั้งแต่ตอนนี้แล้วมันโตไปยังไงแต่ถ้าผมผิดจริงให้สังคมให้กฎหมายก็ลงโทษผมแต่ไม่ใช่
ไปทำคลิปโดยไม่มีข้อมูลจริงๆอ่ะ
แบบเนี้ย มันไม่มันไม่ใช่แบบเนี้ยที่ทุกคนตอนวันนี้เห็นไหมครับ วันนี้ไม่ได้มีพูดถึงเรื่องทองปลอมอีกเลย
ใช่
พูดเรื่องเดียวคือ
ปีเสียแปดตัว
ขายไม่ขายแล้วไม่ได้ราคาที่มันไม่สมเหตุสมผลอ่ะเราก็หาจุดตรงกลางว่าความไม่เห็นตรงตรงอ่าไอ ไม่สมเหตุสมผลน่ะตรงไหน วันนี้ไม่ตรงไหนก็หากันเจอ เพื่อความสบายใจผมหาทางออกให้แล้วนะครับก็ให้คำบอกกับทุกคนพี่เห็นไหมว่าผมไม่เลือกปฏิบัติ ผมพยายามทำอะไรได้เท่าที่ทำได้ ก็ทำให้แล้ว
นี่นะครับก็เป็นเสียงของแม่ตั๊กและป๋าเบียร์นะคือได้รับการยืนยันนะว่าเจรจากับผู้เสียหายคือบางคนเราก็อยากจะได้เงินนะนะพูดตรงๆแต่ว่าสังคมก็วิพากษ์วิจารณ์นะครับตอนนี้บอกว่าถ้าคุณอยากเล่นคุณไม่ไปเคลียร์เขากับเขานอกรอบอ่ะ
อ่า อืม อืม อ่า อืม
ไม่ไปเคลียร์ตั้งแต่ก่อนจะมาออกโหนกระแสอ่ะ
อืม
เหมือนเวทีนี้เขาต้องมาพิสูจน์กันแล้วใช่ไหมว่าเฮ้ยตกลงคุณขายทองปลอมหรือเปล่าไม่ใช่ว่าเวทีจะมาแบบเกี้ยเสียกันหรือว่าที่พี่หนุ่มก็บอกเลยฟอกขาวอ่ะไม่ใช่คือบางคนเขาก็เคสคนอื่นเขาต้องการแบบต้องการที่จะให้เป็นบรรทัดฐานแต่บางคนใช่ไหมก็อยากจะได้เงิน
อ่า อืม อ่า เออ อืม ใช่
อืม
ทีนี้เราไปโซเชียลกันหน่อยน้องอาร์มสองประเด็นนะ ผมของผมเนี่ยยกมาสองประเด็นคุณผู้ชมคือโซเชียลเนี่ย ถกสองประเด็นนี้ค่อนข้างเยอะ
อืม
คือมีการยกฮะพี่ฝ้ายเสื้อส้มเนี่ย เอ็ม วี พี ของวันนี้
อืม
เนื่องจากมันมีคลิปคลิปหนึ่งคือมีการยกของแถมน้องอาร์มแต่พูดตรงๆนะแม่ตั๊กอย่าโกรธกันเลย
อืม
ไอ้ถ้วยชามเนี่ย มันดูตลกจริงๆ
ชามมาม่าเหรอ
น้องอาร์ม เออพี่หนุ่มยังแซวเลยว่าโอ้มันจะคือพี่ฝ้ายเนี่ยเขาพูดว่ามันจะไปมีประโยชน์อะไรมันดูไร้ค่ามากพี่หนุ่มก็บอกเฮ้ยอย่าไปว่ามันไร้ค่ามันอาจจะมาใส่บะหมี่หรือใส่มาม่าได้อันเนี้ยพี่ฝ้ายเนี่ยคนนี้เนี่ย ถูกยกให้เป็น เอ็ม วี พี ส่วนอีกเรื่องนึงเนี่ยน้องอาร์มก็คือพี่หนุ่มมีการยกคลิปคลิปนี้ขึ้นมา
อืม
ก็คือคลิปที่น้องผู้กันเนี่ย ช่วยมาขายไลฟ์สดนะฮะขายจัดโปรว่า
อืม
แหวนเนี่ยราคา ห้าพัน แล้วจู่ๆน้องพูดออกมาฮะตามโปรบอกว่า ขายแค่สามร้อยกว่าบาทอันนี้มันได้ด้วยเหรอ
อืม
ทางร้านเนี่ยบอกว่าปักตะกร้าเนี่ยมีแค่มีแค่ยี่สิบวงตลอดเวลาที่ขายเนี่ยสิ่งที่เราสัมผัสได้เนี่ยคือ อะไรคุณผู้ชมคืออะไรล่ะ คืออะไรว่าเอ้ามันได้เหรอสุ่มจากราคา ห้าพัน น้องอาม
อืม
เหลือสามร้อยเนี่ยคนก็ไปจับสังเกตว่าแบบนี้เนี่ย มันได้ด้วยเหรอเราลองไปชมคลิปนี้กันหน่อยฮะ
เฮ้ยมันได้อ่ะ
สองร้อย สองร้อยแล้วก็ เตรียมตัวให้ดี สามสองหนึ่งสามร้อยแปดสิบแปดบาทครับ
สามร้อยแปดสิบแปดบาทคนดูขำ
สเต็ป
เฮียปอเฮีย
เฮ้ย เดี๋ยว
เฮียกู้
รอบนี้รอบนี้มาแปลกสเต็ปการขายไม่ธรรมดา
อ่า
ไปฝึกมาเยอะ
อ่า
รอบนี้ลูกเล่นเขาเยอะเอง
สามร้อยแปดสิบแปดบาท
โ
ตะกร้าขึ้นแล้ว
หมดแล้ว
ตะกร้ามาแล้ว ได้ยังได้หกล้านใจแล้วนี่สร้อยไปประมาณเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ย
หกสิบหกสิบ
ไปแล้วหกสิบเปอร์เซ็นต์ไปแล้ว
หมดอีกแล้วเอาอีกรอบนี้แหวนไปเยอะแล้วเอาสร้อยข้อมือมาบ้าง
ได้เลย
เอาสร้อยข้อมือมาบ้าง เพื่อเป็นการไม่
อืมก็อย่างที่พี่หนุ่มบอกนะพี่กายหมดมันมัน bad พี อาร์ มาก
เออ
มัน bad พี อาร์ มากก็เข้าใจว่าเป็นเป็นมุมมองของของการตลาดการขายนะ
คือตอนนี้มันไม่ได้เข้าปลอมละปลอมไม่ปลอมเนี่ยก็ไปพิสูจน์นะมันเป็นเรื่องของอนาคตแต่ตอนนี้การ พี อาร์ หรือการโฆษณาเนี่ยมันดูเป็นการโฆษณาชวนเชื่อไปซะหน่อย
อืม
อ่ะน้องอาร์มทีนี้ไปต่อต้องบอกอันนี้เป็นข้อมูลที่น่าสนใจนะแล้วก็เป็นความรู้เลย
อ่าก่อน อาทีนี้ก่อนก่อนจะไปที่เจ้าของร้านทองนะเดี๋ยวไปดูในมุมมองข้อกฎหมายกันนิดนึงแล้วกัน
อืม
นะครับข้อกฎหมายของทนายรณรงค์แก้วเพชรนะมีการเปิดเผยในเรื่องของข้อกฎหมายมานะประธานมูลนิธิรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมเนี่ยนะครับ
อืม
แม่ตั๊กเนี่ย ทนายรณรงค์บอกเลยว่าไม่มีการติดต่อมาที่ตนเองนะ
อืม
ให้มาออกโหนกระแสด้วยกันหน่อยวันนี้ แต่ทนายรณรงค์เนี่ยติดรายการครับจึงไม่ได้ไปนะ
อืม อืม
แล้วก็มีการให้ความเห็นในเรื่องข้อกฎหมายไว้บอกว่าในเคสการซื้อของออนไลน์รวมทุกอย่างนะแล้วรวมไปถึงทองคำอะไรต่างๆเนี่ยเครื่องประดับเนี่ย
อืม
ผู้บริโภคเนี่ยหากคิดว่าสินค้าที่ซื้อมา ไม่ตรงปกหรือไม่ได้มาตรฐานตามที่โฆษณาไว้เนี่ย ให้รวมตัวไปแจ้งสคบเลย
อ่า
และให้ดูว่า ขายทองคำออนไลน์เนี่ยผิดกฎหมายหรือไม่ต้องไปดูอีกนะและเข้าข่ายฉ้อโกงประชาชนหรือไม่อีก
อืม
รวมไปถึงนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จอีกนะสคบเนี่ยตามกฎหมายแล้วมีอำนาจพิจารณาเอาผิดทั้งคดีแพ่งและคดีอาญานะครับเอาลองไปฟังครับ
อืม
การซื้อขายของผ่านทางช่องทางออนไลน์แน่นอนว่าสร้างความสะดวกสบายให้กับประชาชนหลายๆคนแต่มันก็มาพร้อมกับสินค้าที่อาจจะไม่ตรงปก การขายอัญมณีทองคำของที่มีมูลค่าผ่านทางช้อปปิ้งออนไลน์นะครับพี่น้องประชาชนต้องระมัดระวังให้ดีแม่ค้าพ่อค้าที่ขายดีก็มักจะบอกคุณสมบัติลักษณะของสินค้าไม่ครบถ้วนลูกค้าก็อยากจะได้ของถูกก็เข้าใจว่าสินค้าตัวนั้นคือทองคำแท้ที่สามารถเอาไปปล่อยขายต่อคนอื่นได้ คำว่าทองคำเนี่ยนะครับวิญญูชนทั่วไปเนี่ยนะครับซื้อมาเนี่ยต้องเข้าใจก็ทุกคนต้องเข้าใจว่ามันคือทองคำที่สามารถเอาไปจำหน่ายจ่ายโอนกับร้านทองร้านอื่นได้เพราะเป็นคุณภาพสินค้าประเภทเดียวกัน วันดีคืนดีแม่ค้าบอกว่าฉันบอกแล้วไงว่ามันเป็นทองกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์ไอ้ทองเปอร์เซ็นต์เนี่ยแหละครับวิญญูชนทั่วไปเขาเข้าใจไหมว่ามันเป็นทองขายได้กับขายไม่ได้ ทองคำแท้ถามว่าแท้ไหมค่าเปอร์เซ็นต์มีไหมถามว่ามี เอาง่ายๆว่าแม่ตั๊กเนี่ยนะฮะก็เออผมเคยทำคดีให้เมื่อหลายปีก่อนเมื่อคืนเธอก็โทรมาบอกให้ไปเป็นทนายในโหนกระแสได้ไหมเราก็เลยบอกว่า ในฐานะที่เป็น น้องสาวของของเพื่อนเพื่อนสนิทเราแล้วก็เคยทำคดีให้พี่รณรงค์ติดรายการที่เนชั่นทีวีค่ะรายการล้วงข่าวพี่ติดกับไปโหนไม่ได้ค่ะก็ นิมนต์อาจารย์เดชาไปออกเลยค่ะแล้วก็ผลยังไงก็แจ้งมาให้ทราบด้วยแต่ในทางกฎหมายครับ ในทางกฎหมายเนี่ย ผู้บริโภคที่ซื้อขายทองมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นความเข้าใจ ว่าทองคำตัวนั้นมีกี่เปอร์เซ็นต์ก็ตามถ้าหากคิดว่าสินค้าที่ซื้อมาไม่เป็นไปตามมาตรฐานที่มีการโฆษณาไว้ ก็ให้รวมตัวกันไปแจ้งที่สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคแล้วให้สคบถ้าดูซิว่าคดีขายทองคำผ่านทาง TikTok ตัวนี้เนี่ย ผิดกฎหมายอื่นอีกหรือไม่
นี่นะครับก็เป็นในมุมมองของทนายรณรงค์นะครับขณะที่อันนี้เป็นความรู้เลยนะครับเป็นความรู้อย่างมากสำหรับพี่น้องประชาชนทั่วไปหรือคนที่ชอบซื้อของหรือว่าคิดอยู่ว่าจะซื้อต่อไปดีไหมทองคำออนไลน์สรุปยังซื้อได้ไหมเนี่ยคุณชนะวุฒิอุดโทนะครับพี่ชนะวุฒินี่เขาเป็นเจ้าของร้านทองนะครับแล้วก็มีชื่อเสียงโด่งดังในวงการเซียนพระอย่างมากเขามีการโพสต์ให้ความรู้บอกเลยว่าตนเองเนี่ยในฐานะสมาชิกสมาคมผู้ค้าทองคำ
เออเป็นความรู้จริง อืม อืม อืม
และเจ้าของร้านทอง ขอบอกเลยว่าไม่มีร้านทองร้านไหนนะครับเอาทองมาขายต่ำกว่าราคาตลาด หรือตามราคาประกาศสมาคมผู้ค้าทองคำหรอกครับ ถ้าการไลฟ์ขายจำนวนมากๆยิ่งขายยิ่งขาดทุน ไม่มีคนบ้าที่ไหนทำ
อืม
นอกจากการตลาดเล็กๆน้อยๆที่ยอมขาดทุนบ้างนิดหน่อยแค่ไม่กี่ชิ้น เพราะอะไรเพราะว่าทองคำเนี่ยมันเป็นสินค้าที่มีมูลค่ามาตรฐานราคากลางของมัน ขอประกาศสมาคมอีก ทองไทยเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์ที่ซื้อและขายกันเฉพาะเมืองไทยคือ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
การกำหนดราคาจึงเป็นของไทยสามารถซื้อและขายกันได้ทั่วประเทศโดยร้านทองปลีกสามารถนำไปขายได้ที่ร้านใหญ่ วงเล็บร้านขายส่งทองคำรูปพรรณนั่นแหละ แต่ถ้านำไปขายต่างประเทศจะถูกกดราคาต่ำมาก
อืม
แล้วร้านทองได้อะไรกำไรของร้านทองมาจากค่ากำเนิดนั่นเองค่ากำเนิดในการซื้อ ซึ่งบวกจากราคาทองคำแท่งบาทละห้าร้อยถึง สองพัน บาท นี่นะครับแล้วแต่ลายนะหรือว่าความยากง่ายของการผลิตชิ้นงานอีกส่วนการรับซื้อทองรูปพรรณเก่าเนี่ยก็มีราคาฐานภาษีในการที่จะรับซื้อคืนเพื่อส่งโรงหลอม ร้านก็จะรับซื้อในราคาที่พอจะมีกำไรบาทละห้าร้อยถึง หนึ่งพัน กำไรมีแค่นี้ยังไม่รวมการรับขายฝากนะ
อืม
ถ้าไปเจอไลฟ์สดคุณชนะวุฒิบอกเลยครับว่าถ้ามีไลฟ์สดบอกว่าเดี๋ยววันนี้เนี่ยจะขายทองคำต่ำกว่าราคาตลาด อย่าไปหลงเชื่อ
อืม
เพราะสมมุติว่าเลยไหมครับร้านทองอย่างเขาเนี่ยอย่างคุณชนะวุฒิเนี่ยต้องการจะใช้เงิน ก็แค่หอบทองที่มีเนี่ยไปจำนำที่ Easy Money ดอกถูกมาก
เออ
นะหรือหอบไปขายที่ร้านใหญ่เลยก็ได้เงินแล้วเขาบอกแบบนี้ไม่จำเป็นต้องมาออกไลฟ์สดขายให้ทุกคนหรอกจะมาไลฟ์ขายทำไม นะจะมาไลฟ์ขายทำไมให้ขาดทุนดีกว่า
อืม
และการเก็บเก็งกำไรเนี่ย ควรจะซื้อเป็นทองคำแท่ง
อืม
ตั้งแต่ห้าบาทขึ้นไป เพราะคุณจะไม่เสียค่าบล็อกราวๆหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ทองแท่งห้าบาทจะไม่ถูกหักอะไรทั้งสิ้น สามารถขายตามราคาสมาคมได้ทุกวันนี่เขาแนะนำนะครับ
อืม
ได้เลยทุกร้านด้วย ส่วนคนที่สะสมและมีกำลังมากพอ ผมแนะนำให้เก็บทองคำแท่ง เก้าสิ สิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมีขนาดราวๆหนึ่งกิโลกรัมอันนี้คนที่มีฐานะหน่อย
อืม อ่า
มีเงินหน่อยนะหรือราวหกสิบหกบาทจะสามารถขายได้ตามราคาตลาดโลกและขายได้ทั่วโลกเลย ส่วนไอ้ทอง ยี่สิบสี่ เค ที่เป็นประเด็นเนี่ย
เออ
เออคุณชนะวุฒิบอกไอ้หรือ ยี่สิบสี่ เค หรือที่เขาเรียกว่าทองคำ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
อืม
ที่ขายขายกันอยู่ในรูปแบบปีเสียนะ
อ่า
หรือทองรูปของมงคลต่างๆไอ้ไข่จี้รูปนั้นรูปนี้ หรือที่เรียกอีกอย่างคือพวกทองอิตาลี เก้า
อืม
เค เนี่ยมันเท่ากับทอง สามสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ทอง สิบแปด เค เท่ากับทอง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นงานที่ต้องคนรวยจริงๆซื้อใช้กันครับนี่คุณชนะวุฒิบอกนะต้องคนรวยจริงๆนะที่จะซื้อแบบทองเคอ่ะคือทองปีเสียอะไรพวกเนี้ยเพราะว่าตอนซื้อเนี่ยมันแพงมาก
อ่า อืม
แต่ไอตอนขายเนี่ยเข่าแทบทรุดกันเลยทีเดียวต
เขาแทบสุดเลยนะเออ้
องทำใจ
อ่ะ
นี่เป็นข้อมูลจากเจ้าของร้านทอง
อืม
อืม
ไปทิ้งท้ายที่คุณณวัฒน์หน่อยฮะคุณผู้ชมต้องบอกคุณณวัฒน์โพสต์เลยนะฮะระหว่างที่รายการโหนกระแสเนี้ยกำลังดำเนินการรายการอยู่มีการโพสต์คุณผู้ชมบอกว่า เพิ่งคุยกับผู้กันและแมงปอแจ้งให้ทราบครับจากนี้ไปไม่รับไลฟ์สินค้าทองคำและสายมูครับอ๋อเรียบร้อย
อืม อืมคืนผู้กันกับแมงปอนี่ก็มีดราม่าอยู่เหมือนกันใช่ไหม
โอ้หนักเลยช่วงนี้
แล้วก็แม่ตั๊กนี่สร้างบ้านให้
หนักเลย สร้างบ้านให้
เออแต่ตอนนี้เนี่ยคือไม่รู้เหมือนกันนะว่ายังไง
แต่ไม่ขายทองให้แล้วนะ
พอคุณณวัฒน์เขาประกาศออกมาว่าไม่ไลฟ์ไม่รับไลฟ์สินค้าทองคำก็
ไม่ขายทองแล้ว ไม่เอาแล้ว อืม
ก็คนที่ไลฟ์ขายสินค้าทองคำก็มีแม่ตั๊กอะที่ดังๆนะแล้วก็มีบุคคลอื่นด้วยอันนี้ก็อาจจะเป็นการประกาศสายมูด้วยนี่ใช่ไหมไม่รับเลยอ่า
อืม อืมสายมูด้วยอ่าอ่ะคุณผู้ชมทีนี้ก็ ไปกันที่รางวัลเราก่อนแล้วกันน้องอามอ่ะก็คือ
อ่าอ่าก็คือ
วันนี้เป็นไง
เรา ได้รับเกียรตินะครับจากทางคณะพุทธศาสตร์นะครับโดยมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยเนี่ยได้มีการให้เกียรตินะครับมีการมอบรางวัลนะผู้บำเพ็ญประโยชน์นะต่อคณะพุทธศาสตร์
อ่า อืม อ่า อ่า
ให้เรานะครับในโอกาสที่สถาปนาครบรอบ เจ็ดสิบเจ็ด ปีนะครับแล้วก็มีการเชิญนะครับผมและพี่กายเนี่ยนะครับแล้วก็ในนามของรายการสืบเสาะเจาะข่าวเนี่ยไปเอ่อรับรางวัลนะครับก็ต้องบอกว่า
อืม
เออเป็นเกียรติมากนะครับแล้วก็รู้สึกภูมิใจกับรางวัลนี้แล้วก็ต้องขอบคุณว่ารางวัลนี้เนี่ยจะเป็นแรงบันดาลใจนะครับให้ผมและพี่กายแล้วก็ทีมงานทีมข่าวที่นิวของเราเนี่ย
อ่า อืม
เออทำหน้าที่สื่อมวลชนต่อไปก็รู้สึกขอบคุณแล้วก็เป็นเกียรติมากครับอืม
อ่า อืมขอบคุณมากครับสำหรับรางวัลนะฮะต่อที่คณะพุทธศาสตร์นะมจรเนี่ยมอบให้กับรายการสืบเสาะเจาะข่าวแล้วก็รวมถึงหลายๆท่านที่เข้าร่วมงานในวันนี้คุณผู้ชมเชื่อว่าหลังจากนี้เนี่ยน้องอาร์มก็คงต้องตามเรื่องคดีความกันต่อสำหรับเรื่องดราม่าทองก็ในรายการเนี่ยก็มีการพูดนะว่าบางส่วนเนี่ยก็ไม่อยากรับเงินนะแต่ก็จะไปแจ้งความเนี่ยดำเนินคดีกับแม่ตั๊กส่วนแม่ตั๊กเนี่ยเออ
ครับ อืม ครับ คือตอนนี้ คุณ คุณตัวคุณสตางค์เนี่ยน่าจะเดือดร้อนแล้วผมว่าเพราะว่าทางฝั่งนั้นเขาประกาศจะฟ้องนะแต่ก็ต้องอย่างที่บอกต้องมองหลายแง่มุมว่าคุณสตางค์ก็ออกมาเปิดประเด็นใช่ไหมแต่อาจจะพลาดในตรงที่ไปเหมือนจะไปนี่เขาแต่ตัวของแม่ตั๊กเองเนี่ยก็ถ้าถามในมุมมองผมว่าอย่าไปอะไรเลยเนอะเพราะว่าถ้าแม่ตั๊กยืนยันว่าจะต้องทำมาหากินน่ะ
อ่า อืม อ่า อืม อ่า
รายการไลฟ์สดขายต่อแล้วออกรายการถือว่าพิสูจน์ความบริสุทธิ์แล้วนะส่วนสังคมจะตัดสินยังไงก็ว่ากันไปอย่าไปฟ้องร้องให้มันเป็นประเด็นเลยเข้าใจว่าเสียหายนะครับแต่ว่าคือ
อืม อืม
เราไลฟ์สดเราเป็นเราทำหากินอะอยู่ในพื้นที่สาธารณะนะแต่ก็นั่นแหละเนอะก็
อืม ก็
อย่าไปฟ้องร้องเลยผมว่าเพราะว่าคุณสตางค์เองเขาก็เป็นผู้เสียหายอ่ะเออเขาก็แบบอยากจะได้เงินคืนแล้วก็แบบเข้าใจผู้ในส่วนของผู้เสียหายแต่ก็นั่นแหละครับก็คงต้องติดตามมันต่อไปเพราะว่าตอนนี้เนี่ยว่ามันจะเข้าฉ้อโกงไหมในส่วนของทางสคบนะและผู้เสียหายเนี่ยเขาก็เห็นว่าจะรวมตัวกันไปฟ้องร้องก็ส่วนเยียวยาก็เยียวยาไปส่วนคนที่เขาจะฟ้องร้องให้เป็นบรรทัดฐานเนี่ยก็คงต้องรอติดตามครับ
อืม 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 อ่า อืม